สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับนิน วันนี้นินจะพาไปเที่ยว Rosenlaui นะคะ ซึ่งจากอินเตอร์ลาเกนเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ แต่ถ้านินมาจากทางวิทรักคือแถวบ้านนินนะคะ จะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ในระหว่างการเดินทางนะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นวิวอย่างเบื้องหน้าเพื่อนๆเลยนะคะ เราจะมีการขับผ่านทะเลสาบทูน ทุ่งหญ้าเทือกเขาแถวโซนนี้นะคะ จนกว่าจะไปถึงที่ Rosenlaui แต่เส้นทางนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชำนาญในการขับรถนะคะ หมายถึงตรงทางเข้านะคะนินเนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นินแนะนำว่าให้ไปลงที่ไมริงแกนและหลังจากนั้นนะคะ นั่งรถเมล์จากไมริงแกนเข้ามาที่นี่จะดีกว่า เพราะเนื่องจากว่าเส้นทางตรงนี้นะคะ จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างแคบนะคะ และระหว่างทางเนี่ยเราจะเห็นรถที่เป็นของ Post Auto ซึ่ง Post Auto คือรถบัสนะคะ เขาจะพาทุกท่านเนี่ยไปตามซอกซอยอะไรก็แล้วแต่ในโซนสวิสเนี่ย แล้วเวลาเขาขับผ่านมานะคะ นี่คือเป็นกฎเลยนะคะว่า เวลาเขาขับผ่านมาเราต้องให้ทางเขาไปก่อนเนื่องจากเขาเป็นรถใหญ่นะคะ ดังนั้นระหว่างทางเวลาเขาสวนทางมาเนี่ย เพื่อนๆอาจจะตกใจได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าสำหรับคนที่ไม่ชำนาญการขับเส้นทางแคบๆแบบนี้นะคะ ก็ เน้นนะคะ ให้นั่งรถเมล์มาจากไมเรงแกนดีกว่านะคะหนิงก็จะพาไปดูเส้นทางคร่าวๆด้วยแล้วกันนะคะ เผื่อถ้าสมมติว่าใครอยากจะขับรถมาจริงๆมันขับรถได้นะคะ เพียงแต่ว่าเส้นทางสุดท้ายประมาณสัก 20 นาทีสุดท้ายมันจะเป็นทางแบบสำหรับรถคันเดียวผ่าน แต่ว่าพอมันมีรถสวนทางระหว่างทางมันก็จะมีทางแบบยื่นออกมาเล็กๆอ่ะให้เพื่อนๆสามารถไปจอดรอตรงนั้นให้รถอีกคันนึงผ่านไปได้ หรือว่ามันก็คือแล้วแต่ฝั่งว่าฝั่งไหนเขาจะมีทาง ถ้าฝั่งนั้นมันมีทางจอดฝั่งนั้นจะต้องจอดนะคะ ถ้าอีกทางหนึ่งที่ไม่มีทางจอดเขาจะต้องผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นวิธีการนั้นเนี่ยนะคะ เส้นทางมันก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ไหนๆก็ก่อนที่เราจะไปถึงนะคะ เราก็เก็บเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากที่นี่กันก่อนนะคะ นินขอให้ข้อมูลนิดนึงนะคะ ก็คือ Rosenlaui นะคะ มันก็คือเป็นธารน้ำแข็งที่ชื่อ Rosenlaui นะคะ ในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะ กัดเซาะผ่านหุบเขานะคะ จนกลายเป็นแหล่งน้ำกลายเป็นแบบเขาจะเรียกว่าจอร์จนะคะที่นี่ ยอดเขาที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ คือยอดเขา Wellhorn นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นฉากหลังที่หลายๆคนมาแล้วนะ จะต้องมาถ่ายรูปได้นะคะ เดี๋ยวนินจะเป็นโชว์จุดให้อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นนะคะ นี่เราใกล้จะถึงกันแล้วนะคะ ไม่ไกลละ โรงแรมที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนๆนะคะ เขาเรียกว่าโรงแรม Rosenlaui นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมเก่าแก่มากแห่งหนึ่งของสวิตเลยนะคะ มีการสร้างตั้งแต่ 1771 นะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นส่วนของการซ่อมแซมตั้งแต่ 1862 นะคะ ข้างในโรงแรมเนี่ยนะคะ ก็เป็นห้องพักที่จะไม่มีห้องน้ำในตัวจะเป็นห้องน้ำรวม แล้วก็ไม่มีโทรทัศน์วิทยุนะคะ เราจะถือได้ว่าเราตัดออกจากโลกภายนอกจริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นอย่างที่นี่เห็นไหมคะ เห็นว่าเสน่ห์ของภูเขาสวิสนะคะ แต่ละที่เนี่ยมันจะมีเสน่ห์เป็นของตัวเอง ซึ่งเราจะมองว่าแบบมันเหมือนเป็นแบบ เรากำลังมองหาธรรมชาติที่ ต้องการที่จะหลีกหนีจากโลกภายนอก และสวิสนะคะเป็นหนึ่งในเป้าหมายนะคะ จริงๆแล้วสำหรับเพื่อนๆ ถ้าต้องการจะหนีออกจากโลกภายนอกจริงๆ เพราะว่าดูสิคะกับวิวธรรมชาติที่เพื่อนๆจะได้สัมผัสอย่างแท้จริง มีประเทศไหนในโลกบ้างคะที่จะมีธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบสวิส
ตอนนี้นะคะ <laughs> ก็มาถึงที่จอดรถของ Rosenlaui แล้วนะคะ ตรงนี้นะเห็นว่ากว่าจะขับรถขึ้นมาได้ข้างบนนะคะ แนะนำเลยนะคะ นั่งรถ PostAuto ขึ้นมาดีกว่า แล้วหลังจากนั้นค่อยมาเสี่ยงที่นี่ เพราะระหว่างทางนะคะ เส้นทางค่อนข้างแคบ เราสามารถที่จะขับรถ แล้วพอเราเจอรถ PostAuto เราต้องหลบให้เขานะคะ เพราะอันนี้มันเป็นกฎทางนี้เลยนะคะ ว่าถ้าเราเจอรถที่เป็นรถเมล์อะค่ะ ต้องหลบให้เขา เพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยเราก็ต้องสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะเขาก็จะโอเค แต่ถ้าคนไม่มีประสบการณ์อย่างถ้าสมมติว่าอยู่เมืองไทยเราไม่เคยมาขับรถแถวๆนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามันจะ panic ขึ้นมานะคะ ขนาดเมื่อกี้แฟนนินขับมาแล้วพอเจอ PostAuto มาก็แบบหลบผิดหลบถูกสุดท้ายก็คือรถเป็นรอยเลยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคประสบการณ์ค่ะประสบการณ์โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรนะคะ Rosenlaui เพื่อนๆมาถึงตรงจุดจอดรถใช่ปะคะ ก็จะเจอตรงนี้มันจะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่ง Rosenlaui ตรงนี้มันจะเป็น Aletschlucht นะคะ ตรงนี้ นะคะ ใช้เวลาเดินประมาณ 45 นาทีนะคะ เราซื้อตั๋วมาแล้วล่วงหน้า จุดจอดรถนะคะ เพื่อนๆก็มานี่ที่เคาน์เตอร์ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ซื้อตั๋ว แล้วก็เดินตามทางตรงนี้ขึ้นไปนะคะ
ก็เดินเร็วๆให้เพื่อนๆเห็นเลยนะคะว่าทางเป็นยังไงนะคะ ในส่วนของตอนแรกนะคะ จะใช้เวลาเดินประมาณ 10-15 นาทีนะคะ เราก็จะมาเจอจุดนี้แล้ว น้ำตกตระหง่านที่ตั้งอยู่หน้าเพื่อนๆนะคะ เขาเรียกว่า Mighty Waterfall นะคะ ซึ่งน้ำตกนี้นะคะ จะถือได้ว่าเป็นต้นทางหรือว่าเป็นปลายทางของหุบเขานี้นะคะ น้ำจากน้ำตกแห่งนี้นะคะ มันก็จะไหลไปถูกทางหมู่บ้านเลยนะคะ ซึ่งมันจะมีจุดจุดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆไปถ่ายรูปกันก็คือ Rosenlaui Valley ตรงนั้นนะคะ นี่คือเป็นจุดที่น้ำมันตกไปทางฝั่งนั้นนะคะ เราก็จะเดินต่อไปเพื่อที่จะเข้าไปชมด้านในของ Rosenlaui Schlucht แห่งนี้นะคะ หรือ Rosenlaui Gorge แห่งนี้นะคะ ว่าวิธีการไหลของน้ำธารน้ำแข็งโรเซนเลาในอดีตนะคะทำไมมันถึงสามารถที่จะก่อให้เกิดเป็นช่องทางเขาเนี่ยเกิดมาได้นะคะ เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ หากเพื่อนๆสังเกตช่องเขานี้ดีๆนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าระหว่างหินเนี่ยจะมีรอยการกัดเซาะของน้ำที่มีการม้วนตัวของน้ำนะคะ จนหินตรงโซนนั้นนะคะ จะเป็นความเรียบเนียนมากเลยนะคะ คือสังเกตนะคะมันเป็นตั้งแต่ในสมัยอดีตเลยนะคะ ที่มันมีการกัดเซาะจนทำให้เกิดช่องเขานี้เกิดขึ้นมา ด้วยระยะเวลากว่าเป็นหมื่นปีเลยนะคะ จุดตรงนี้นะคะจะถือได้ว่าเป็นจุดหนึ่งที่เพื่อนๆจะเห็นการกัดเซาะได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ดูสิคะว่าความสูงมันขนาดไหน ธารน้ำแข็งโรเซนเลาใหญ่ขนาดไหนนะคะ มัน Amazing มากๆ จริงๆนะคะ นินจะขอบอกไว้อย่างหนึ่งจริงๆ นินมาที่จุดเนี้ยไม่ได้ตั้งใจจะมาเลย กะว่าเราจะไปแค่จุดถ่ายรูปของ Rosenlaui Valley เท่านั้นเอง แต่ว่าสามีนินบอกว่าเนี่ยนะ ถ้าเธอจะมา Rosenlaui แล้วนะ ก็ต้องมาจุดนี้นี่แหละ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของโซนนี้เลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าจุดนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเพื่อนๆไหมคะ กับการเข้ามาดูช่องหุบเขาน้ำแข็งของ Rosenlaui ในอดีตนะคะ ว่ามันมีความยิ่งใหญ่ มันมีความแข็งแรง และมันมีความแรงของน้ำขนาดไหน ที่สามารถขุดช่องและโพรงแบบนี้ในหุบเขาได้นะคะ อีกที่หนึ่งนะคะที่เพื่อนๆอาจจะเคยไปกันก็คืออาเล่ชลุก อาเล่ชลุกหรือโทรเมนบักฟอลนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็จะมีการเป็นช่องธารน้ำแข็งนะคะ ที่ลงมาจากเขา และหลังจากนั้นก็จะมีการกัดเซาะหินกันแบบนี้เลยนะคะ ที่ในสวิตนะคะ มีอีกหลายจุดเลยนะคะ มีแทบทั่วสวิตเลยเพื่อนๆสามารถจะหาได้ และอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่นินถือว่าถ้าเพื่อนๆมาและมีเวลาว่างนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นินสามารถจะแนะนำให้เพื่อนๆมาเยือนมาชมกันได้นะคะ หลังจากที่เราผ่านเหล็กกั้นตรงนี้ไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดจบของทัวร์นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับระยะทาง 1.2 กิโลเมตร ด้วยระยะเวลาในการเดินประมาณ 45 นาทีนะคะ เพื่อนๆคิดว่าเรามาทริปนี้สำหรับเพื่อนๆคุ้มไหมคะ สำหรับนินว่าคุ้มนะ เราได้เห็นอะไรที่ต่างออกไปจากสิ่งที่เราเคยเห็น และได้เยี่ยมชมสถานที่ใหม่ๆที่นินเองก็ไม่เคยรู้มันมีแถวนี้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นจุดปลายทางของ Rosenlauer Schlucht นะคะหรือ Rosenlaui Gorge นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเห็นมีคนเอาหินมาวางตั้งเรียงกันไว้เต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็เราจะเห็นป้ายสีเหลืองๆใช่ไหมคะจะเป็นทางบอกเราว่าถ้าเราต้องการจะไปยังจุดจอดรถนะคะก็ให้เดินตามป้ายตรงนี้ลงไปเลยค่ะใช้เวลาในการเดินโดยประมาณ10นาทีนะคะเราก็จะเดินไปถึงที่จุดจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะทริปนี้นะคะถือว่าเป็นทริปที่ไม่ยากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะนินก็ให้ดูเส้นทางระหว่างทางลงไปเป็นเส้นทางเดินไม่ยากมีการเตรียมแผนมาให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะแต่อาจจะชันหน่อยสำหรับบางคนแต่ถือว่า เน้นว่าทุกคนทำได้แน่ๆหลังไปจากจุดจอดรถไปแล้วนะคะเนนก็จะพาเพื่อนๆไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะซึ่งจุดนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ทุกคนรู้จักเลยนะคะก็คือในจุดของ Rosenlaui Valley นะคะไปดูกันค่ะ
ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ tourist มากันเยอะนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปของ Rosenlauer นะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นไปอาเลสอะไรนะ Rosenlauer Schlucht ถ้าสมมติไม่ได้ต้องการนะคะ เดี๋ยวนินจะให้ดูวิวแถวนี้นะคะ เป็นยังไงเห็นปะคะ ใช้ได้อยู่นะ มีนักท่องเที่ยวมากันเต็มเลยทางโซนนี้แสดงว่าเป็นจุดที่เขาถ่ายรูปจริงๆนั่นแหละ จุดนี้นะคะเป็นจุดที่นินเห็นในภาพเยอะมากเลยนะ แต่นินก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหน จนวันนี้นะคะ เราก็รู้ในที่สุดว่ามันคือ Rosenau เลยนะคะ แต่ว่าที่ตรงนี้นะคะ หลังจากตรงนี้ไปมันจะมี Rosenlauer Schlucht ด้วยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับ Aletschlucht นะคะ ก็คือมีทางเดินให้เราไปดูตรงน้ำตกที่มันกัดเซาะภูเขาลงมานะคะ ถือว่าน่าสนใจดีนะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆจะมานะคะนี่เนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆนี่เลยนั่งแบบนี้เลยค่ะ PostAuto เป็นรถสีเหลืองๆนะคะซึ่งจุดขึ้นอยู่ โดยที่ทำไมนินถึงแนะนำอย่างนั้น เพราะว่าเวลาเพื่อนๆขับรถมาเอง โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มี ความชำนาญในการขับนะคะ เส้นทางการขับรถแบบนี้จะถือว่าค่อนข้างยาก เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยมันจะมีทางแคบๆที่เวลาเราขับเองเราอาจจะเสี่ยวและอย่างนึงคือรถ PostAuto คือรถเมล์นะคะ ถ้าเขามาน่ะเขาจะได้ priority ก่อนลักษณะที่แบบว่าถ้าเขามีสัญญาณตื้อตื้อตื้อมาอย่างเงี้ยนะรถจะต้องหลบให้เขา โดยที่เราอาจจะต้องหาทางหลบระหว่างทาง ถ้าคนที่ไม่ชำนาญทางก็อาจจะแบบ อะไรนะ panic ได้นะ แต่จริงๆแล้วสำหรับคนพื้นที่น่ะเขาก็จะแบบไม่ค่อย panic ก็แค่ถอยรถไปหาที่จอด ให้รถ PostAuto ผ่านไปเท่านั้นเองและอย่างหนึ่งก็คือว่าความสะดวกสบายนะเพื่อไม่ต้องมาหาที่จอดรถไม่ต้องเอารถผ่านขึ้นมา ไม่ต้องไป หลายอย่างอ่ะนินว่านะ คือ PostAuto ดีสุดแล้วในการมาที่นี่นะคะ แล้วก็ได้วิวสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ
นะคะ Postauto ที่จะพาเพื่อนๆมาทางจุดชมวิวตรงนี้นะคะ แนะนำนะคะให้ขึ้นมาแบบนี้ดีกว่านะคะ ประหยัดสมอง ประหยัดความกลัวมาก
สำหรับวันนี้นะคะเนนก็ขอจบการพาเที่ยว Rosenlaui ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ